ก็หลังจากที่เราได้แผนปฏิบัติการในเรื่องของการเสริมสร้างวัคซีนใจในชุมชนแล้วนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะนำไปสู่การดำเนินงานเนาะ เวลาเราจะมีการติดตามประเมินผลนะครับ ว่ามีการดำเนินงานได้ตามแผนหรือเปล่านะครับ ท่านในฐานะที่เป็นผู้นำกระบวนการเนี่ยจะต้องนำอภิปรายร่วมกันภายในกลุ่มนะครับในเวทีนั้น หาข้อตกลงร่วมกันในชุมชน ว่าเราจะมีการติดตามประเมินผลอย่างไรนะครับ โดย อาจจะใช้ข้อตกลงในการติดตามการดำเนินงานตามแผนเนี่ยในทุกๆ 1 เดือนจะมีการติดตามครั้งหนึ่งนะครับ ยกตัวอย่างเป็นต้นแบบนี้นะครับ และเมื่อท่านถามผู้เข้าร่วมนะครับ อาจจะถามความคิดเห็นของคนที่มาเข้าร่วมนะครับ สมาชิกที่เข้าร่วม ว่าเวลาในการติดตามเนี่ยเหมาะสมหรือไม่นะครับ หากไม่เหมาะสมเนี่ยคิดว่ามันนานเกินไปไหมหรือว่ามันเร็วเกินไปนะครับ เวลาที่เหมาะสมในการติดตามเนี่ยควรเป็นเท่าไหร่นะครับ นอกจากเวลาแล้วเนี่ย ควรจะต้องชวนอภิปรายร่วมกันต่อไปอีกนะครับ ว่าใครจะเป็นผู้ติดตามแล้วก็ใครจะเป็นผู้รายงานผลในแต่ละกิจกรรมนะครับ แล้วก็ใครที่จะเป็นผู้รวบรวมผลการดำเนินงานต่างๆ ในแต่ละกิจกรรมนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผู้นำกระบวนการนะครับ ควรต้องชวนอภิปรายเพื่อที่จะให้ได้ข้อมูลนี้กลับมานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อดำเนินการครบ 3 เดือนแล้วเนี่ย ท่านสามารถส่งผลการดำเนินงานนะครับ มาเพื่อขอรับเกียรติบัตรจากกรมสุขภาพจิตนะครับ ตามแบบฟอร์มด้านล่างนี้นะครับ ทางอีเมล เพื่อเป็นการรับรองว่าชุมชนของท่านเนี่ยเป็นชุมชนที่สามารถสร้างภูมิคุ้มกันทางใจให้กับคนในชุมชนของท่านได้นะครับ